Welcome to Beyond Services Podcast. The human touch stories make you get closer than ever to your customers.
วันนี้ episode ที่ สิบสอง นะคะ แป้งจะมาชวนคุยเรื่องของ ห้า วิธีในการรับมือกับลูกค้าช่วง New Normal นะคะ แน่นอนว่าหลายๆธุรกิจเนี่ยเปลี่ยน business model กันไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ เราจะค้นพบว่าส่วนที่มีปัญหาที่สุดของส่วน human Touchpoint หรือส่วนหน้าด่าน ส่วนที่ต้องปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นฝั่งเซลล์ฝั่ง service นั้น จริงๆแล้วหัวใจสำคัญเนี่ยมันเป็นเรื่องของสัมพันธภาพระหว่างเรากับลูกค้านะคะ ถ้าสัมพันธภาพมาดี เราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยดีลง่ายจังเลย แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่เคยได้พูดคุยในแบบที่มันประทับใจจับใจหรือว่าไม่เคยแก้ปัญหาให้เขามาก่อนแน่นอนว่าการที่จะกลับไปแจ้งเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับธุรกิจเราเนี่ยค่อนข้างยากนะคะ วันนี้แป้งก็เลยจะมาแชร์ไอเดียแล้วกันว่ามี ห้า วิธีที่ แบรนด์ใหญ่ๆ หรือว่าธุรกิจที่เขาทำแล้ว success ประสบความสำเร็จในช่วง New Normal มีอะไรบ้างนะคะ ข้อหนึ่งเป็นเรื่องของการสื่อสารที่ต้องมีความโปร่งใส นะคะ การสื่อสารที่ต้องมีความโปร่งใสหมายถึงว่าในเวลาที่มีปัญหาเนี่ยการ เป็นการดีที่สุดคือการเริ่มต้นโต้ตอบกับลูกค้าเลยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความไม่แน่นอนนะคะ แต่ว่าโปรดให้มั่นใจในองค์กรว่าเราสามารถรับมือและตอบสนองได้นะคะ ความโปร่งใสที่ว่าเนี่ยค่ะ ไม่อยากจะยกตัวอย่างให้เห็นว่ามีอีเมลที่น่าสนใจจาก Southwest Airlines แล้วก็ Delta นะคะ เขาอธิบายให้เห็นว่าในช่วงโควิดเนี่ยค่ะ พวกเขาต้องรับมืออะไรบ้าง แล้วก็จะแก้ปัญหาต่อวิกฤตที่เกิดขึ้นยังไง ในอีเมลก็ระบุว่าปัญหาที่พวกเขาจะอธิบายว่า สิ่งที่คนหรือลูกค้ารู้สึกกังวลเป็นที่สุดคือเรื่องของความสะอาด เขาเขียนลงไปในอีเมลว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงกระบวนการทำความสะอาดยังไงนะคะ ในส่วนของกรณี ลูกค้าที่เป็นเหตุเป็นจุดที่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นแบบ super spreader ก็คือในช่วงที่ Southwest หรือว่า Delta จะไปเนี่ยค่ะ เขาก็แจ้งลูกค้าเลยว่าสามารถเปลี่ยนเที่ยวบินได้โดยที่ไม่มีค่าธรรมเนียมในการยกเลิกด้วยนะคะ แต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงค่าโดยสารในกรณีที่คุณไม่ได้แจ้งล่วงหน้า ซึ่งค่าโดยสารทั้งหมดนั้นก็จะระบุไว้ที่หน้าเว็บไซต์ของ Delta นะคะ ถ้าเราฟังแบบนี้เราก็จะรู้สึกว่าเออมันมีทางออก มันมี backup plan มันมีทางเลือกให้เขาว่าคุณจะเปลี่ยนหรือคุณจะขอคืน หรือคุณจะยกเลิกไปเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการสื่อสารที่ทำให้คนคลายกังวลได้ นั่นก็คือการสื่อสารที่มีความโปร่งใส อ่ะ เรามาดูต่อข้อสองนะคะ เป็นเรื่องของการคำนึงถึง น้ำเสียงในการสื่อสาร น้ำเสียงในการสื่อสารนั้นจะต้องแสดงออกถึงความเห็นอกเห็นใจ เพราะอย่างที่ทุกท่านทราบดีว่าเวลาที่ธุรกิจโมเดลเปลี่ยนไปเลย เช่นบางประเทศเคยเข้าได้ บางบางที่เคยค้างได้ บางร้านเคยไปด้วยกันได้เนี่ย สุดท้ายเวลามันเปลี่ยนเนี่ย คนจริงๆคนรู้แหละว่าต้องเปลี่ยน แต่ว่าไม่มีใครแจ้งเขาด้วยน้ำเสียงที่รู้สึกเป็นมิตร มีความเห็นอกเห็นใจ นั่นคือน้ำเสียงที่จริงใจอ่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือน้ำเสียงที่จริงใจเนี่ย เขาค้นพบว่า จะทำให้ลูกค้ารู้สึก มั่นใจเรียกความเชื่อมั่น เพราะว่าเวลาที่เกิด crisis หรือวิกฤตแบบนี้ค่ะ ลูกค้าต้องการความเป็นผู้นำนะคะ ความเป็นผู้นำที่จะสามารถบอกได้เลยว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ การฟังกับการใช้น้ำเสียงที่มีความเห็นอกเห็นใจ สังเกตดูว่าถ้ามีคนพูดว่าก็ก็ขอโทษละกันอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าขอโทษก็คือขอโทษเนาะ ผิดก็คือผิด ร้านปิดก็คือร้านปิด เข้าไม่ได้ก็คือเข้าไม่ได้ คนไม่ได้อยากที่จะต้องการคำอธิบายที่มันยืดเยื้อ แต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ลูกค้ากำลังโฟกัส หรือว่ากำลังมองหาดูก็คือความจริงใจของแบรนด์ที่มีต่อตัวลูกค้านะคะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ อ่ะ เรามาดูต่อสิ่งที่แป้งอยากจะนำเสนอในส่วนของข้อสามนะคะ ก็เป็นเรื่องของราคา ราคา หรือเรามักจะพูดว่ามันจะต้อง มันจะต้องมีความยุติธรรมกับผู้บริโภค อยากจะบอกเลยว่าบางธุรกิจเนี่ยอาศัยช่วงเวลานี้ในการขึ้นราคาเนาะ ซึ่งถ้าถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ยการทำธุรกิจในช่วง New Normal เนี่ย เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่คุณจะมากำหนดราคาหรือคุณจะมาเอาเปรียบผู้บริโภคนะ เพราะเราถือว่าเรื่องความยุติธรรม เรื่องราคาที่คุณจะต้องเป็นมิตรกับผู้บริโภค ถือเป็นการลงทุนกับลูกค้าในระยะยาว ด้วยเหตุผลที่บอกว่าเป็นการลงทุนระยะยาวก็คือว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ยากลำบากถูกไหมคะ ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ถ้า ใครสักคนหนึ่งได้รับการดูแลจากแบรนด์ที่ดีเนี่ย พวกเขาจะเล่าเรื่องเวลาที่ยากลำบากในช่วงที่มันเกิดขึ้น ในช่วงเวลาที่เขายังมีชีวิตอยู่เนี่ย บอกไปชั่วลูกชั่วหลานเลยว่าเขารู้สึกดีกับบริษัทอะไรบ้าง ไปยกตัวอย่างนะคะว่ามีงานวิจัยของนักเศรษฐศาสตร์ชื่อศาสตราจารย์เดเนียล เคนเนแมน เขาพูดว่า นักเศรษฐศาสตร์ท่านนี้เขาพูดว่า peak end rule peak end rule ก็คือเวลาคนคุยกันเนี่ย หรือว่าเวลาที่คนรู้สึกจดจำอะไรบางอย่างได้เนี่ย เขาจำอารมณ์ได้ตอนพีค กับช่วงสุดท้ายเท่านั้นแหละ ถ้าสองช่วงเวลานี้ดี มีแนวโน้มที่เขาจะได้รับประสบการณ์ที่ดีกับแบรนด์แบรนด์นั้น สายการบิน Southwest อีกแล้วค่ะ คือเนื่องจากว่าแป้งชอบยกตัวอย่างสายการบิน Southwest แป้งรู้สึกว่าเขามีความเห็นอกเห็นใจลูกค้า เขาบอกว่าสายการบิน Southwest เนี่ยเป็นสายการบินเดียวที่หลังจากการระบาดนะคะ สามารถให้คนเปลี่ยนเที่ยวบินได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม มันมีความรู้สึกพีคเนาะ พอพีคแล้วคนก็มีความทรงจำที่ยาวนานที่จะพูดถึงสิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ มาดูกันข้อสี่ ข้อสี่ แป้งอยากนำเสนอเป็นเรื่องของ ความคาดหวังกับการแนะนำวิธีใหม่ๆ และแน่นอนว่าเราทราบดีอยู่แล้วว่าลูกค้ารู้สึกคาดหวังกับการปฏิสัมพันธ์ของแบรนด์กับตัวลูกค้า เวลาที่เราจะบอกข่าวร้ายอะไรกับลูกค้าของเราเนี่ย เรากระอักกระอ่วนที่จะพูดนะ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น ลองคิดถึงสถานการณ์เขาก็มีการยกตัวอย่างนะว่าช่วงแบบโควิดเนี่ยแน่นอนว่ามันมีข่าวร้ายเยอะมาก เช่นหุ้นตก ร้านปิด เลย์ออฟ เขาเลยบอกว่า มันมีกรณีศึกษาหนึ่งที่น่าสนใจมาก เวลาที่โรงพยาบาลมะเร็งเนี่ยเขาจะแจ้งข่าวกับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็ง แน่นอนว่าเขาเจอเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วว่าลูกค้าคาดหวัง ผู้ป่วยคาดหวัง เขาจะมีวิธีการโต้ตอบที่เหมาะสมยังไง กรณีศึกษานี้ก็ถูกหยิบยกประเด็นขึ้นมาว่าที่โรงพยาบาลรักษามะเร็งเฮาสตัน เขาบอกว่าการเป็นมะเร็งนั้นน่ะแย่มาก แต่การบอกว่าลูกค้าหรือว่าผู้ป่วยเป็นมะเร็งนั้นแย่กว่านะคะ เขาก็ได้เรียนรู้จากงานวิจัยว่า คนต้องการความคาดหวังสองอย่าง หนึ่ง เขาสามารถแยกแยะได้ว่า มะเร็งนั้นมีวิธีการรักษาอย่างไร หายหรือไม่หายเป็น stage ไหน สอง เมื่อเขารู้ว่าเขาเป็นมะเร็ง สิ่งที่เขาคิดต่อมาคือ ปัญหาทางการเงินล่ะ เขาจะต้องจัดการเรื่องของค่าใช้จ่ายในการรักษายังไง ซึ่งทีมโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็มีวิธีการดีลปรับเปลี่ยนรูปแบบกระบวนการการตอบลูกค้า ว่าเดี๋ยวคุณจะต้องเจออะไรบ้าง ความกังวลของคุณคืออะไร และคุณจะต้องทำอะไรต่อ ซึ่งแน่นอนว่าสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าหรือว่าคนไข้เป็นอย่างมาก เพราะว่าเวลาที่เขาเจอช็อกแล้วก็เจอ after shock เข้าไปเนี่ยค่ะ คนบางคนถึงกับไม่ได้อยากที่จะมีชีวิตอยู่นานๆเลยนะ เพราะว่ามันบั่นทอนกำลังใจ โรงพยาบาลเฮาสตันเนี่ยก็รู้ดีอยู่แล้วว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เขาต้องเจอทุกวันนะคะ ดังนั้นเวลาที่เกิด crisis แบบนี้ค่ะ เขาก็จะยกตัวอย่างว่ามีกรณีศึกษาที่ไหนบ้างล่ะ ที่ต้องตอบคำถาม crisis แบบนี้กับลูกค้าทุกวันนะคะ โรงพยาบาลเฮาสตันก็เลยถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นกรณีศึกษา ก็ถ้าเป็นมุมมองของแป้งนะ แป้งอยากจะให้ทุกท่านลองเขียน backup plan หรือว่าเขียนเรื่องของกระบวนการรับมือกับคำถามที่จะเจอบ่อยๆ แล้วก็สามารถที่จะแจ้งกับลูกค้าหรือว่าส่งผ่านอีเมลออนไลน์หรือว่าจะเป็นการคุยโทรศัพท์ก็ได้ค่ะ ว่าสิ่งที่คุณกำลังจะเจอจากนี้ไป หนึ่ง อาทิตย์ สอง อาทิตย์ สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี คืออะไรบ้างนะคะ ก็เป็นการทำให้ลูกค้า เอ่อ เรียกสติเรียกความเชื่อมั่น แล้วก็ทำให้ลูกค้าเห็นว่าแบรนด์ของเราเนี่ยมีกระบวนการคิดที่เป็นระบบ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ และข้อห้าข้อสุดท้ายค่ะ คือเรื่องของการคิดล่วงหน้า รับรู้ให้ได้ว่าคนหรือลูกค้าจะรู้สึกอย่างไรกับประสบการณ์นั้นๆนะคะ การคิดล่วงหน้าหลังจากที่เขาเจอปัญหาแล้วเนี่ยว่าโห มันจะไปยังไงต่อดี คุณจะมี backup plan ให้ฉันไหมเนี่ย การคิดล่วงหน้าคือทั้งหมดทั้งมวลคำตอบที่ถูกหยิบยกเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ย จะต้องมี keyword หรือเป็น key message ก็คือลูกค้าต้องรู้สึกมั่นใจมากขึ้น ว่าสิ่งที่คุณช่วยเขาแก้ปัญหานั้น สร้างความสัมพันธ์ที่ดีทำให้เขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อย่างน้อยในการที่คุณ lay off เขาเนี่ย คุณก็ต้องมี backup plan ว่าคุณจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่เขาดีขึ้นได้ยังไงในช่วงเวลาที่เขากำลังหางานทำอยู่ เพราะว่าการที่คนรู้สึกเครียดวิตกกังวลกับประสบการณ์หรือกับจุดเปลี่ยนที่มันเกิดขึ้นเพราะ New Normal เพราะ โควิด สิบเก้า เนี่ย ดีที่สุดก็คือการคิดไปกับเขา ให้คนรู้สึกดีกับแบรนด์ เพื่อลดความกลัว ความกังวล เพราะว่าวันหนึ่งที่เขาอาจจะสมมุติว่าคุณบอกว่าคุณ lay off ถ้าวันหนึ่งเขาไม่ได้เป็นลูกจ้างคุณแล้ว แต่ว่าเขาก็มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นลูกค้าคุณได้ในอนาคตนะคะ ก็อันนี้เป็น ห้า เทคนิคที่แป้งอยากจะมาแชร์ให้ทุกท่านเห็นว่ามีวิธีการที่เขาหยิบยกขึ้นมาเป็นการจัดการกับลูกค้าช่วง New Normal หวังว่าทุกท่านจะได้ไอเดียกับการเจรจาการจัดการต่างๆ การรับมือต่างๆ ผ่านพอดแคสต์ Beyond Service นะคะ พบกันใหม่ใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ